สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า วันนี้เป็นเมนูอาหารจีนค่ะ หมูสามชั้นผัดหอม ผัดด้วยซอสจีนจ้ะ หิวข้าวพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า หอมญี่ปุ่นปลูกเอง หิวข้าว ตะเกียบบ่ถนัด <laughs> บ่แม่นคนจีน อร่อยดี ถึงแม้ว่าสีเขาจะออกดำๆ แต่ว่าเอกลักษณ์ของเขานะยังมีความเป็นกลิ่นแบบอาหารจีนอยู่จ้ะ แล้วก็อร่อยด้วย เฮ็ดใหม่ๆ ฮ้อนๆ จ้ะ ควันออกห่วยๆ แซ่บขนาด เมนูหน้าหนาว กินแบบนี้ละ แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาวเลยจ้ะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน หิวข้าว หิวข้าวหนักมากเลยวันนี้ หอมญี่ปุ่นผัดอร่อย แซ่บเลยจ้ะ ถ้าไม่มีหอมญี่ปุ่นก็เอาต้นหอมของบ้านเราทำก็ได้ เฮ็ดเป็นแบบผัดน้ำมันหอยนะจ๊ะ อร่อย กินหมูสามชั้นอย่างเยอะเลยวันนี้ เอาจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเหมยจะไปกินต่ออยู่หลังกล้องอีกจ้า เดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปเนาะจ้า จะได้มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย